หน้าคุณมามากเลย
จริงไหมพี่
เจ๊ง
ขอบคุณมากครับพี่สามห้านะปีนี้
เออ เออ
เออ
เตรียมตัวแล้วเขาบอกพี่เตรียมตัวจะมีคนใหม่ละ
ยังยังยังพี่ผมเรื่อยๆพี่ชีวิตผม happy มีความสุขพี่สบาย
หรือว่าตอนนี้ชีวิตมีอะไรดีๆหรือเปล่า
ๆชีวิตช่วงนี้มาทำบริษัทครับพี่มีน้องๆต้องดูแลครับพี่ก็เลยจะขยันทำงานมากขึ้นครับใช่ครับ
แฟน
ไม่วอกแวก ไม่วอกแวก
อ่า
เฉยๆพี่ใช่ครับ
คนคนยังกลัวกับฉายาของคนเมื่อทำให้แบบว่าผู้หญิงไม่กล้าเข้าหาใช่ไหม
โดนใส่ร้ายพี่ โดนใส่ร้ายพี่ใช่ตัวจริงน่ารักครับพี่ใช่ตัวจริงน่ารักเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพลักษณ์สมัยก่อนอะไรเงี้ยสมัยก่อนทำงานกับผู้หญิงเยอะก็เลยดูเป็นคนแบบว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่จริงไม่ใช่พี่ตัวจริงน่ารักครับ
แต่แต่ภาพจำอะภาพจำมันเป็นอย่างนั้นคนจะล้างภาพออกยังไง
ภาพจำเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานคอนเทนต์อย่างนั้นเยอะแต่ว่าหลังๆพออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้คอนเทนต์ผู้หญิงน้อยลงเยอะแล้วพี่แทบไม่มีแล้วเพราะว่าอยู่นี้เวลาถ่ายคอนเทนต์ผู้หญิงนะคนก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ก็พยายามทำให้แบบโตขึ้นครับพี่
เป็น new นิกกี้หรอ
ล้างล้าง
ครับพี่
ไม่เป็น new นิกกี้เป็นนิกกี้คนใหม่
นิวนิกกี้แล้วไหม นิวนิกกี้คนใหม่
เป็นคนเก่าที่ดี
อ่า
เพราะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เลยเดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้
อ่า แล้วเราจะล้างภาพยังไงล้างภาพยังไง
ใช่ ค่อยๆปรับพี่
อ่า
อ่ามันค่อยๆปรับไปตามอายุตามอะไรเงี้ยพี่คอนเทนต์ผู้หญิงก็จะน้อยหน่อยอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือน
แต่ก่อน
สมัยก่อนละใช่
แล้วไปเราจะทำไหม
เริ่มยัง เริ่มยัง
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตคือโดนตัวผู้หญิงน้อยแล้วอ่าแทบจะไม่ค่อยโดนตัวผู้หญิงแล้วใช่พี่ให้เกียรติเพศแม่มากขึ้นแล้วใช่
อ่า หรือว่า
เขาเชื่อไม่ได้
เชื่อ
ไม่เหงาไม่เหงาพี่ชอบชินแล้วพี่ชอบอยู่อยู่อย่างนี้มันก็สบายใจดีพี่เวลาไปไหนมันก็ไม่ต้องบอกใครไง
แต่แต่นิกกี้ดูเหมือนจะค่อนข้างจะนอยกับสิ่งที่คนมองว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยทำไมมองเราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้
อ๋อจริงๆใครจะมองไงก็แล้วแต่เขาพี่ใช่ใช่พี่
แต่เรานอนไหมจริงๆเรานอนน้องเวลามองเราแบบ
เวลาคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ย
เออว่าเป็นแบบ
เวลาคอมเมนต์ผมไม่ค่อยเข้าไปอ่านพี่
อ่า
ใช่ครับจะไม่ค่อยเข้าไปอ่านเพราะไปอ่านไม่ไหวพี่ตาลาย ตาลายคนจะคอมเมนต์เยอะเกินแล้วเราก็แบบว่าตาลายอ่ะใช่พี่เราก็ไม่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 ค่อยอ่านใช่ครับ
แต่เรารับรู้ได้ว่าคนเรามองเราแบบนั้น
เรารับรู้ได้ว่าถ้ามีข่าวเราเนี่ยแล้วคนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยรู้แล้ว
อ่า
ว่าคงไม่ชมเราหรอก ใช่พี่เราก็เลือกที่จะไม่เข้าไปอ่านดีกว่าใช่ใช่
มีคอมเมนต์ไหนไหมที่ทำให้รู้สึกว่าโอเค สุดสำหรับเราว่าแบบอันเนี้ยเกินคนละ
เฟลหนัก
คือถ้าเกิดด่าผมผมไม่ค่อยโกรธนะพี่แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเขาแบบว่าด่าถึงแบบพ่ออะไรเงี้ยอ่ามันก็จะขึ้นนิดนึงใช่พี่แต่ว่าพอจะไปหาตัวเขามันก็หายากพี่เป็นแอคเขาหลุม
เออ
ใช่พี่ถ้าจะไปจ้างทนายก็เสียตังค์อีกก็เลยไม่เป็นไรดีกว่า
เออ ปล่อยไป
ปล่อยเข้าไป
ที่
เออ
ที่เปลี่ยนเนี่ยคือเพราะคอมเมนต์หรือว่าอยากเป็นแฟนแบบใจแล้ว
ไม่พี่มันอายุเยอะเยอะขึ้นไปพี่แรงอยู่นี้แบบว่าความดีดมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่เมื่อก่อนมันจะแบบมีแรงอะมันจะดีดมันจะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พออายุเริ่มสามห้าแล้วมันเริ่มเบาแล้วพี่
คนรอบข้างเห็นความเปลี่ยนแปลง
โสด ครับ อะไรครับพี่ ครับพี่ ไม่ไม่เลยพี่สบายเลยพี่จริงชีวิตผมก็เรื่อยๆพี่ผมไม่ได้ห่วงก็ใช้ชีวิตตามปกติ
คุณรอบข้างทักไหมว่าเราเออดูเปลี่ยนไปแล้ว
อะไรครับ
คุณรอบข้างทักไหม ว่าเปลี่ยนไปแล้ว
แจ็คแฟนฉันหรือใครครับ
แจ็คแฟนฉันเขาทักไหมหลังๆไม่ค่อยได้คุยพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเลี้ยงลูกแต่คนที่เปลี่ยนไปของจริงเนี่ยคือแจ็คแฟนฉัน
อ่า
แจ็คแฟนฉันที่นี่คือดีขึ้นของจริงไม่ได้สร้างภาพแจ็คแฟนฉันนี่คือ ดีเลย ตั้งแต่มีลูกคือดีเลยเลิกเที่ยว เลิกทะลึ่งเลี้ยงลูกทำงานแจ็คแฟนฉันของจริง ถ้าป๋องกพลยังสร้างภาพ ถ้าป๋องกพลเนี่ยยังเที่ยวอยู่อาจจะสร้างภาพใช่พี่
แต่นิกกี้นิกกี้
แล้วนิกกี้อ่ะ
เราก็ลดลงแล้ว
พยายามล้างภาพ
ผมอยู่ตรงกลางพี่ ระหว่างป๋องกพลกับแจ็คแฟนฉัน ยังไม่ดีเท่าแจ็ค
อ่า
แต่ดีกว่าป๋อง
อ่า
อ่า
แล้วตอนนี้สิ่งที่เรารู้สึกเห็นชัดเจนมากที่สุดที่เราเปลี่ยนคือเรื่องอะไรแค่ว่าไม่ทำรายการกับผู้หญิงหรือว่ามีเรื่องอะไรอีก
ตอนตอนนี้ถ้าดีขึ้นจริงเลยพี่คือเลิกโดนตัวผู้หญิงมั่วซั่ว
เออ
อ่า
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงมันเขากลัวเราไงเขาดูเราสมัยก่อนถ้าแบบโดนตัวผู้หญิงมั่วซั่วเอไอจับมือเอไอจับตัวอะไรเงี้ยพวกนี้เราเราก็จะบอกดาราที่บอกช่องเราว่า
อ่า
ไม่ไม่ต้องกลัวพี่ พี่เป็นคนใหม่แล้วนะจ๊ะ
อ่า
อ่า พี่ดีขึ้นแล้วจ้าไม่ใช่พี่นิกกี้คนเดิมแล้วจ้าเลิกเช็คน้ำหอมแล้วจ้าน้องอ่าใช่พี่
อ่า
แป๊บนึงนะแค่เรื่องนี้
ใช่พี่ ทีละเรื่องทีละเรื่อง
เปลี่ยน
ใจเย็นๆใจเย็น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ทีละเรื่องทีละเรื่องไปทีละเรื่อง
เปลี่ยนรูปแบบการทำคอนเทนต์บ้างไหม
เปลี่ยนรูปแบบพี่เดี๋ยวนี้ก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะขึ้นครับ เจอแบบว่าพี่ผู้ใหญ่พี่นักการเมืองพี่อะไรเยอะขึ้นครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเพราะอะไร
มันก็อยากทำนะพี่
ว่าไวไวมันมา
ใช่วัยมันมาแล้วก็อยากรู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองอะไรด้วยใช่ครับ
อ่ะพอหลังจากเรื่องนี้แล้วที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ step ต่อไปอยากเปลี่ยนเรื่องอะไร
step ต่อไปอะพี่
เออ
พูดเพราะขึ้น บางทีแบบบางทีแบบต่อหน้าพี่ๆบางทีพูดไม่เพราะนะอ่าบางทีหลุดอะไรพี่หลุดหลุดก็จะพูดจาให้มันดีขึ้น
ไหนลองซิ
เออ
เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม
อ่าไหนลองซิลองหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับพี่จริงจริงจริงใช่ครับพี่เพราะว่าพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าบางทีเราพูดไม่เพราะพูดหยาบพูดอะไรเงี้ย
ลองหน่อยนิกกี้
คนเขาก็จะแบบดูเราเป็นตัวอย่างไม่ดีไงแต่ต่อไปอยากเป็นแบบว่า
อ่า
ดาราตัวอย่าง
เอาเทโชหน่อยเทโชซับ
แม่แม่เช็ด
แม่แม่มาซับเหงื่อลูกก่อนแม่มาซับเหงื่อลูกก่อน
แม่แม่ลูกจะตายแล้ว
ซับก่อนเออ
แม่แม่ลูกก่อน
เป็นการสัมภาษณ์ที่ร้อนที่สุด
แม่ลูกจะตายแล้ว
ได้
เนี่ยเทโชให้นะนิกกี้ได้
อันนี้คิดเองหรือว่ามีคนมาบอกให้มันต้องเตือน
คิดคิดเองพี่คิดเองพี่เพราะว่าบางทีเราดูตัวเองเราไม่ชอบ บอกตามตรงคือเราเป็นคนไม่กล้าดูตัวเองนะพี่ผมเป็นคนไม่กล้าดูตัวเองนะเวลามีข่าวไม่ดีมันดูไม่น่ารักแล้วเราก็แบบ ทำไมวันนั้นเราเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมวันนั้นเราเป็นอย่างนี้วะอ่าเราโตนะเราต้องใจเย็นหน่อย
หรือได้คำตอบไหมตอนที่ถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราเป็นอย่างนั้นตอนเด็ก
ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วครับพี่
อ๋อหรือว่าตั้งแต่ทำคอนเทนต์เข้าวัด
อ่าใช่ครับ
เข้าวัด
ไปมาแล้วพี่ไปทำคอนเทนต์ปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ไม่มีคนดูเลย
อันนี้เราเข้าจริงจังเลยเหรอนิกกี้ที่ไปปฏิบัติ
จริงจังไปปฏิบัติธรรมมาแล้วไม่มีคนดูเลย
หลายคนบอกเป็นคอนเทนต์
แป๊บนึงนะคือนี่เข้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมจริงๆใช่ไหม
เข้าวัดจริงจังเลยเหรอ
เพื่อคอนเทนต์ด้วยพี่
อ้าว
อ่ะ
แกแกแกผมไปไปมาจริงพี่
อ่าทำไมทำไม
ไปมาจริงเพราะว่าคนใจร้อนพี่เป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนพูดไม่คิดครับ แล้วเราก็ไม่ไม่ชอบตัวเองด้วยครับพี่ใช่ครับเราก็เลยอยากให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ทำไมทำไมถึงพอตอนนี้เรารู้สึกว่า
หรือว่า คือเข้าวัด
เราไม่ชอบตัวเอง
มันก็ไม่ชอบผมเป็นคนไม่เคยชอบตัวเองมาตั้งแต่แรกเลยพี่ตั้งแต่ดูตัวเองไม่เคยชอบตัวเองตั้งแต่แรก
แล้วถ้าเราเปลี่ยนตัวเองแล้วอ่ะ
ครับพี่
แล้วมันสวนทางกับยอดวิวหรืออะไรเราก็โอเคใช่ไหม
ผมก็พยายามทำให้มันดีขึ้นพี่พยายามแบบสลับสลับแทรกความรู้อะไรไปมากขึ้น
แต่แต่ความน่ารักสดใส ตลกแบบสไตล์นิกกี้ยังคงอยู่นะ
ขอบคุณมากพี่พี่อวยผมตลอดเลย น่ารักพี่น่ารัก
อันนี้ไม่จริงนะ
อะไร ครับ อ๋ออ๋อจริงๆผมรู้มาเพราะว่าไปเจอพี่ธนกิจครับพี่ แล้วพี่ธนกิจเขาบอกว่าตอนนี้พี่เสกคิดถึงพ่อ ไอเราก็ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อเดือนหนึ่งคุยครั้งหนึ่งเลยก็เลยไปถามพ่อว่าจริงไหมพ่อก็มาเล่าให้ฟังว่าพี่เสกนอนอยู่ข้างพ่อ ใช่ครับ คือผมผมก็ต้องฝากเงินให้พ่อเหมือนเดิมครับพี่แต่ว่าช่วงแรกๆพี่เสกเลี้ยงข้าวพ่อบ่อย เพราะว่าเรา ฝาก
แล้วเราก็ฝาก
คือเราก็ฝากได้เดือนละหมื่นห้าอยู่แล้วพี่เพราะห้ามใช้เกินครับให้วันละห้าร้อย ใช่ครับ เราเราไม่ได้อุ่นใจอะไรพี่เราแค่ฝากบอกพ่อเฉยๆว่าถ้าเกิดพ่อออกมาเมื่อไหร่แล้วพี่เสกออกมาเมื่อไหร่ช่วยชวนพี่เสกมาออกให้ผมหน่อย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับพี่เพราะพี่เสกเขาก็ไปเขาเขาก็ทำความดีพี่เขาก็ร้องเพลง
เพลงแต่งเพลงแล้วล่าสุด
ร้องเพลงแต่งเพลงให้กำลังใจคนอะไร แรกๆครับแรกๆพ่อเล่าให้ฟังพี่เสกเลี้ยงข้าวอยู่บ่อยๆแต่ว่าช่วงนี้พี่เสกเขาก็มีภารกิจที่เขาก็ต้องไปร้องเพลงตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพ่อต้องพ่อต้องไปด้วยไหม
พ่อไม่ได้ไปครับพ่อเล่นกีตาร์ไม่เป็นพี่ พ่อ
เป็นพี่เลี้ยงไงเป็นพี่เลี้ยง
พ่อพ่อรออยู่ที่เดิมครับพี่
แต่พ่อพ่อมีลูกเป็นศิลปินนะน่าจะร้องเพลงได้
ใช่ครับ
เออมีเป็น
โอ้ลูกร้องเพลงไม่ได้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 
ก็คือมีอัปเดตกับคุณพ่ออยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับพี่ครับ เขาเขาก็บอกว่าพี่เสกก็น่ารักครับพี่อยู่กับพ่ออะไรนอนกับพ่อเลี้ยงข้าวคุยกันเป็นเพื่อนกันร้องเพลงให้พ่อฟังอะไรครับ พ่อผมปลายปีนี้ถ้ามีข่าวดีก็คงจะได้ออกครับหวังว่านะครับเพราะเขาติดมาเกือบสามปีแล้ว ใช่ ได้ครับขอบคุณนะครับพี่
ครับขอบคุณนิกกี้ครับ
ได้จ้าพี่
นิกกี้ซับเหงื่อ